สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหนุ่ยที่ช่อง Nuinuy Carina นะคะ วันนี้หนุ่ยก็จะมาแชร์ข้อมูลการย้ายมาอยู่ประเทศแคนาดาของหนุ่ยและสามีนะคะ เราสองคนเป็นคนไทยทั้งคู่นะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ประเทศแคนาดาด้วยวีซ่านักเรียนและผู้ติดตามนะคะ การมาอยู่ที่ประเทศแคนาดานะคะ สามารถขอวีซ่าได้หลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าคู่หมั้นก็คือเรามีแฟนเป็นคน Canadian นะคะ แล้วก็ขอวีซ่ามาอยู่กับแฟนที่เป็น Canadian ที่นี่นะคะ หรือว่าจะเป็นวีซ่าทำงานที่บริษัทของเราสามารถ relocate มาอยู่ที่ประเทศแคนาดาได้นะคะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นสายแบบ professional หน่อยนะคะ ที่บริษัทต้องการตัวเรามากๆ เพื่อที่จะให้มาทำงานในประเทศของเขานะคะ อันดับที่ 3 ที่อย่างที่ 3 ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือวีซ่านักเรียนนะคะ ซึ่งเราสองคนมาในวีซ่านี้นะคะ ซึ่งวีซ่านักเรียนที่เรียนตั้งแต่ college ขึ้นไปนะคะ เขาสามารถมีวีซ่าผู้ติดตามสามารถติดตามมาได้นะคะ ผู้ติดตามในที่นี้ก็คือภรรยาสามี common law หรือว่าลูกๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสองคนยังไม่มีลูกเนาะก็เลยหนุ่ยก็เลยเป็นผู้ติดตามเพียงคนเดียวของสามีหนุ่ยที่ขอวีซ่านักเรียนนะคะ เมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าเราเลือกที่จะขอเป็นวีซ่านักเรียนนะคะ แล้วก็ให้อีกคนนึงเป็นผู้ติดตามนะคะ เราก็วางแผนกันว่าใครจะเรียนใครจะเป็นผู้ติดตามนะคะ เพราะว่าถ้าเรียนทั้งสองคนค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ค่าเทอมของ International ของประเทศแคนาดาคือราคาสูงมากๆนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะให้คนหนึ่งเรียนคนหนึ่งเป็นผู้ติดตามแทน ของเราก็คือสามีเป็นคนเรียนนะคะ แล้วก็หนุ่ยเป็นผู้ติดตามนะคะ ซึ่งตอนที่เรามาเนี่ยนักเรียนเขาสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ส่วนผู้ติดตามสามารถทำงานจะเป็นพาร์ทไทม์หรือว่าจะเป็น full time ก็ได้ น่าจะยกเว้นงานข้าราชการนะคะ เพราะว่าข้าราชการเขาให้แค่ citizen เท่านั้นที่สามารถทำได้ หลังจากเรารู้แล้วนะคะว่าเราจะขอวีซ่านักเรียนกันนะคะ เราก็ทำการเลือกเมืองแล้วก็เลือกคอร์สที่เราอยากเรียนนะคะ ซึ่งของฝั่งหนุ่ยกับสามีก็คือเราเลือกเมืองก่อนนะคะ เพราะว่าประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆ ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกเลยนะคะ ซึ่งแต่ละเมืองของเขาก็จะมีภูมิอากาศที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่ใช้ภาษาราชการ 2 ภาษานะคะ ซึ่งบางเมืองเขาจะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลักนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษรองลงมา ส่วนบางเมืองเขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ แต่ว่าภาษาราชการของเขาก็คือทุกเมืองใช้เป็น2ภาษานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเมืองไหนจะใช้อังกฤษเป็นหลัก หรือว่าเมืองไหนจะใช้ ฝรั่งเศสเป็นหลักนะคะ ซึ่ง การหาเมืองของเราก็คือใช้เวลานานพอสมควรนะคะ กว่าจะได้เมืองมา เราสองคนตอนแรกชอบอยู่ประมาณ 4 เมืองค่ะ เพราะว่าเราอยากอยู่เมืองที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ เพราะว่า ทั้งสองคนยังไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสเลย อาจจะเป็นการใช้ชีวิตที่ยากไปหน่อยสำหรับเรานะคะ คือการย้ายประเทศมันก็ยากพอแล้ว แล้วการปรับตัวใช้ภาษาฝรั่งเศส ของเราก็ มันจะอาจจะทำให้มันยากสำหรับเราขึ้นไปอีกนะคะ เราก็เลยตัดช้อยนั้นออกเนาะ ซึ่งเมืองที่เราเลือกหลักๆ 4 เมืองแรกนะคะ ก็จะเป็น แวนคูเวอร์ คาลการี Toronto แล้วก็ ออตตาวานะคะ เพราะว่า 4 เมืองหลักๆนี้ก็คือมี college และมหาลัยชื่อดังของเขาอยู่แต่ละเมืองอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยเลือกตัด choice จาก 4 เมืองนี้ด้วยภาษาด้วยอากาศแล้วก็ด้วยค่าครองชีพนะคะ ค่าครองชีพที่ประเทศแคนาดาเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะต้องนึกถึงเป็นอันดับต้นๆนะคะ เพราะว่า ทุกอย่าง มันราคาสูงกว่าประเทศไทยหมดเลยนะคะ แล้วก็ tax แต่ละ จังหวัดก็ไม่เหมือนกันอีก เราก็เลยต้องเอามาคิดด้วยว่าเราจะไปอยู่ที่เมืองไหน หลังจากที่เราทำการเปรียบเทียบทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราเลือกที่จะมาอยู่ที่เมือง Toronto นะคะ รัฐออนทาริโอนั่นเองค่ะ ก็ ก่อนที่เราจะเลือกนะคะ เราทำการ search ข้อมูลหลายอย่างมากๆจาก เว็บทั้งเว็บของแคนาดาเอง แล้วก็ ทั้ง YouTube จากฝั่งยูทูบเบอร์ของฝั่งแคนาดา แล้วก็เราหาข้อมูลจากกลุ่มอยากอยู่แคนาดานะคะ ซึ่งกลุ่มนี้พี่ๆคนไทยก็ ช่วยเราได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เขามาอยู่ก่อนหน้านี้เขาก็จะมา รีวิว เกี่ยวกับเมืองเกี่ยวกับการใช้ชีวิตต่างๆในกลุ่มนี้ก็แนะนำว่าใครที่อยากย้ายมาอยู่ประเทศแคนาดานะคะ ก็แนะนำให้เข้ากลุ่มนี้ไว้ค่ะ จะได้หาดูข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับเราได้นะคะ หลังจากที่เราเลือกเมืองเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต่อไปเราก็ทำการเลือก college แล้วก็โปรแกรมที่เราอยากเรียนนะคะ ซึ่งเมือง Toronto ก็คือเขามี college เยอะมากนะคะ college ชื่อดังเยอะมากๆเลย เราก็ต้อง มาเลือกอีกว่าโปรแกรมที่เราอยากเรียน เราจะเลือกเรียนที่ college ไหนดีนะคะ แฟนเราตัดสินใจเลือกเรียนที่ Seneca College นะคะ หลังจากที่เราเลือก college เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าไปดูข้อมูลว่าเขาเปิดรับช่วงเทอมไหนบ้างนะคะ คือแต่ละ college เขาจะเปิดรับนักเรียนในแต่ละเทอมไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องไปดูด้วยว่าเขาเปิดรับช่วงไหนบ้าง หลักๆก็น่าจะมีช่วงกันยายนแล้วก็ช่วงมกราคมนะคะ เราเลือกที่จะ intake ในช่วงกันยายนของปี 2023 นะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมเอกสารการสมัครเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้เอกสารตอบรับหรือว่า LOA จากวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ เพื่อที่จะนำไปขอวีซ่าใน step ถัดไปนะคะ ซึ่งการขอวีซ่าเนี่ยขอแยกอีกเป็นคลิปหนึ่งนะ เพราะว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมมันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มันน่าจะใช้เวลาพอสมควร ก็ไม่อยากให้คลิปนี้ยาวมากนะคะ หลังจากที่เราได้รับเอกสารตอบรับ LOA นะคะ แล้วก็ต้องทำการจ่ายค่าเทอม แล้วก็เก็บเอกสารค่าเทอมนั้นเพื่อที่จะขอวีซ่าในอันดับถัดไปนะคะ ของคู่เรานะคะ หลังจากทำ process ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ใช้ระยะเวลาในการรอ approve วีซ่านะคะ ประมาณ 17 วัน ซึ่งเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากๆที่เราเตรียมตัวเตรียมเอกสารทุกอย่างเป็นอย่างดีนะคะ คือไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียว เพื่อที่จะให้เราไม่ต้องมากังวลว่าวีซ่าเราจะผ่านไหม จะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราสองคนขอวีซ่าพร้อมกันนะคะ ทั้งนักเรียนแล้วก็ผู้ติดตามเลย เพราะว่าได้ยินมาว่าบางคนเขาจะขอวีซ่านักเรียนก่อน แล้วก็ขอวีซ่าผู้ติดตามทีหลังนะคะ เพราะว่าวีซ่าแคนาดามันค่อนข้างที่จะ approve ยากนะคะ บางคนก็ไม่ผ่านวีซ่าก็มีนะคะ ทุกคนก็เลยอยากจะให้ทุกคนเตรียมเอกสารให้ได้ครอบคลุมแล้วก็ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ หลังจากเรารอผลวีซ่าประมาณ 17 วัน หรือว่าประมาณ 2 อาทิตย์นิดๆนะคะ พอรู้ว่าวีซ่า approve แล้ว แล้วก็ส่งเล่มพาสปอร์ตไปสแตมป์กับ VFS นะคะ แล้วก็หลังจากนั้น 1 อาทิตย์เขาก็จะส่งกลับมาให้เรา หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้หน้าวีซ่าแล้ว หนุ่ยกับสามีก็ทำการจองตั๋วเครื่องบินค่ะ แล้วก็search หาข้อมูลที่พักจากแคนาดาหาบ้านนะคะ ในกลุ่มนั้นเขาก็จะมีการหาผู้เช่าพักนะคะ ของคนที่อยู่แคนาดาอยู่แล้ว หรือว่าเขาเป็นนายหน้าหาบ้านเพื่อที่จะรองรับนักเรียนที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่ง อันนี้หนุ่ยไม่ได้ใช้เอเจนต์ในการหาบ้านนะคะ ก็มันก็จะค่อนข้างยากในการหาไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ว่าด้วยความที่เราโชคดีนะคะ เราได้ห้องตั้งแต่เราอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งที่พักของที่นี่นะคะ เขาจะให้จ่ายเป็น first and last month นะคะ แล้วก็ค่ามัดจำ key ต่างๆนะคะ ซึ่งค่าที่พักของที่นี่ตอนที่หนุ่ยจ่ายก็คือประมาณ 1,900 เหรียญ รวมทุกอย่างนะคะ คิดออกเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ 55,000 ซึ่งหนุ่ยต้องจ่ายค่ามัดจำก่อนมานะคะ ก็คือเดือนแรกแล้วก็เดือนสุดท้าย แล้วก็ค่ามัดจำคีย์ต่างๆนะคะ ก็หมดเงินไปประมาณ 110,000 บาทนะคะ เฉพาะค่าเช่าห้อง 2 เดือน หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมตัวเก็บกระเป๋าเดินทางกันได้เลยค่ะ ซึ่งหนุ่ยมีเวลาเก็บของเดินทางประมาณน่าจะ 1-2 เดือนนะคะ ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แต่ว่าค่าตั๋วเครื่องบินสำหรับเราคือแพงมากๆ ปกติไปกลับมันจะประมาณ 55,000 ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเราสองคนนะคะ จ่ายค่าตั๋วแค่มาอย่างเดียวต่อคนนะคะ แค่บินจากประเทศไทยมาที่ประเทศแคนาดาอย่างเดียวตกคนละ 55,000 บาทนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเตรียมตัวตั้งแต่ยิ่งเนิ่น ยิ่งเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆยิ่งดีนะคะ เพราะว่าถ้าวีซ่าเราผ่านแล้วเราจะได้มีเวลาไปเตรียมตัวทำอย่างอื่นกันต่อนะคะ เอเจนซี่ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นก็ปันกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหน่วยจะขึ้นชื่อของเอเจนซี่ให้นะว่าหน่วยใช้เอเจนซี่ของอะไรนะคะ หน่วยค่อนข้างแนะนำเอเจนซี่นี้เลย เพราะว่าเขาค่อนข้างทำงานเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ซึ่งเอเจนซี่นี้ก็จะมีหลายๆคน อาจจะมีบางคนมารีวิวแล้วว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นเน้นสายข้อมูลหน่อย ถ้าใครที่อยากได้เป็น feel พี่น้องแบบคุยเฮฮาปาร์ตี้ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะคะ ตั้งแต่เริ่มจากขั้นตอนการสมัครเรียน การหาที่เรียนนะคะ คือเราสองคนหาข้อมูลกันมาเองในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็เราให้เอเจนซี่ช่วยในการ recheck ข้อมูลเราอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าสิ่งที่เราเตรียมมาหรือว่าที่เราทำมาทั้งหมดมันโอเคไหมนะคะ พวกข้อมูล พวกเอกสาร ทุกอย่างคือเราเตรียมเองหมดเลย แต่ว่าเอเจนซี่เขาจะช่วยในการ recheck ข้อมูลเราอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆสำหรับเราสองคนนะคะ แล้วก็ตลอดระยะเวลาจากการสมัครเรียนจนเรา landing มาถึงที่นี่นะคะ คือเขาดูแลดีมาก เขามีเว็บไซต์ที่เป็น portal ของตัวเองนะคะ ให้เราแบบ submit task แต่ละ task ตามแต่ละอย่างที่ เราจำเป็นต้องทำนะคะ ก็คือจะมี list ให้หมดเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ซึ่งหนุ่ยค่อนข้างที่จะประทับใจ ในการทำงานของพี่ๆก็ปันกันนะคะ ยังไงก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักไปถามข้อมูลพี่ๆเขาได้นะคะ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ budget นะคะ ก็คือ budget ที่เราต้องเตรียมมาหรือว่า statement เงินในบัญชีของเรานั่นเองนะคะ ต้องมีครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทั้งค่าเทอมแล้วก็ ค่ากินอยู่ ของสำหรับนักเรียนเองแล้วก็ผู้ติดตามนะคะ ซึ่งอันนี้ทางมหาวิทยาลัยเขาก็จะ ออกเป็นหนังสือมาให้เองนะคะ ว่าเราควรจะเตรียม budget อย่างน้อยๆต่อปีเท่าไหร่นะคะ ก่อนที่เราจะยื่นขอวีซ่า ซึ่งของทางเรานะคะ ของสามีหนุ่ยเป็นหลักสูตร ของสามีหนุ่ยเป็นหลักสูตร 3 ปีนะคะ ค่าเทอม ต่อปีก็จะมาประมาณ 18,000 เหรียญนะคะ 1 ปีก็คือ 2 เทอม ตกเทอมละประมาณ 9,000 เหรียญนะคะ สำหรับ budget ทั้งหมดที่เราใช้ยื่น statement นะคะ ของทั้งนักเรียนและผู้ติดตาม เป็นประมาณ 3,700,000 บาท ในส่วนของ statement ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงลึกรายละเอียดข้อมูลกันอีกทีหนึ่งในส่วนของการยื่นข้อมูลเอกสารการขอวีซ่านะคะ ว่าเราต้องยื่นอะไรไปบ้าง หนุ่ยจะขอแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ กำลังเตรียมตัวย้ายประเทศหรือว่าสนใจอยากจะย้ายประเทศมาอยู่ที่ประเทศแคนาดานะคะ ใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าอันไหนที่หนุ่ยรู้เดี๋ยวหนุ่ยจะตอบให้หรือว่าอันไหนที่ยังไม่รู้จะ ไปหาข้อมูลมาให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย